มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองของการไปถอนมันจ้าทุกคน มื้อวานนี้เฮาก็ได้พากันตัดลำมันเสร็จตั้งแต่เที่ยงพุ้นเนาะ แต่ว่ารถเขาบ่ว่างมาไถให้นั่นแหม เขาบอกว่ามื้ออื่นพุ้นเด้อจั่งสิไปไถให้ว่าซั่น มื้อนี้เฮาก็คิดว่าต้องเฮ็ดเวียกเบิดมื้อแท้ๆเลย เฮาก็เลยห่อข้าวห่อน้ำไปนำเนาะจ้า กับข้าวที่เฮาห่อไปเนาะก็สิมีข้าวเหนียว แล้วก็น่องไก่ทอด แล้วก็บั้งข้าวหลามบั้งหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็สิมีน้ำชาเย็นนำเนาะจ้าถุงหนึ่งไว้ถ้ากินแก้เมื่อย ก็กว่าสิได้ออกมาจากบ้านก็เวลา 9 โมง 10 โมงคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องเอ๋ย ก็คือว่าล่ะเนาะ กว่าสิแล้วภารกิจทางบ้าน กว่าสิส่งอีน้องนาขวัญมันไปโรงเรียนเนาะ เฮาก็เลยได้ออกมาสายจ้าทุกคน พอแต่เฮาขับรถมาฮอดป่ามันเนาะ รถไถก็บ่ทันมาซ้ำแหม อาลาวก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปนำรถเนาะ คนขับรถไถเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิไปเกี่ยวหญ้าก่อน บ่ายๆพุ้นละเด้อ จั่งสิมาไถให้ว่าซั่น ซ้ำพอนั่งถ่าจนว่ารถก็บ่มาพอเทื่อ มันที่เห็นกองๆอยู่นี่ก็สิเป็นมันหัวงานเด้อจ้า ถอนออกจากหัวงานนั่นแหม ก็พากันถอนออกจากทางรถเพิ่นนั่นนา เวลาถอยรถจั่งซี้มันก็สิบ่ได้เหยียบเนาะ หัวมันก็จั่งที่เห็นเลยจ้าทุกคน มีน้อยมีใหญ่ปะปนกันไป แต่ว่าเหง้าหนึ่งนี่ก็บ่ค่อยดกเนาะจ้าพี่น้อง เหง้าหนึ่งก็สิมีอยู่ประมาณสามสี่หัวนี่แหละ เดี๋ยวเฮาก็จะมาลองถอนเบิ่งทางกลางเนาะจ้าว่ามันสิเน่าบ่ เพราะว่าหม่องที่เฮากำลังถอนนี่มันอยากสิโนนแหน่เนาะ แต่ว่าหม่องทางวิตกต่อกันไปพุ้นเน่าเบิด บ่ยังพอหัวแหมค่ะพี่น้องเอ๋ย ก็เบิ่งแหน่ติล่ะค่ะพี่น้อง เหง้าหนึ่งมีอยู่สามสี่หัวแหม ก็ไคแหน่อยู่ที่มันมีหัวใหญ่นำ บ่น้อยเบิดเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงๆนี่แหละ ย่าลาวก็เลยชวนกลับเฮือน แต่ว่าเทื่อเขาสิไปเกี่ยวหญ้ามาเนาะ ก็จักยามใดสิมา ก็เลยชวนข้อยมาเฮือนเนาะ เพิ่นว่าไปหานั่งเล่นนอนเล่นอยู่เฮือนดีกว่า เดี๋ยวถ้ารถเขาออกไปเฮาก็จั่งค่อยไปว่าซั่น เฮาก็เลยพากันกลับมาเฮือนก่อนเนาะจ้า หม่องที่ปลูกมันกับเฮือนนี่ก็บ่ไกลกันปานใดดอกเนาะ ขี่รถมาแป๊บเดียวก็ฮอดเฮือน พอแต่มาฮอดเฮือนเนาะ ข้อยก็ย่างไปเข้าห้องน้ำอยู่หลังบ้าน ก็เลยย่างไปพ้อข้าวโพดแก่เต็มเลยค่ะพี่น้องเอ๋ย ข้อยก็เลยฮ้องบอกย่าเนาะว่า แม่ ข้าวโพดแก่เป็นเต็มๆเลย ให้เขาหักไปต้มกินแหน่เด้อ เขาอยาก ข้อยก็ว่าเนาะ ก็เลยว่าหักเอาถั่ว หักเอาถั่ว เอาถุงปุ๋ยไปใส่เอาว่าซั่น แต่ได้ยินลาวว่าหักเอาเลย ข้อยก็หักเอาเต็มกะต่าเลยค่ะพี่น้องเอ๋ย ก็เพราะว่ามันแก่หลายเนาะ ข้อยก็เลยหักโตที่มันแก่ให้มันเบิดเลย ลาวเป็นคนบอกว่าเนาะ สิเอาส่ำใดก็เอาโลดว่าซั่น ข้อยก็จัดให้เลยแหล้ว นี่แหละค่ะ เขาเอิ้นว่าคนกินบ่ได้ปลูก คนปลูกบ่ได้กิน แม่นคือเขาว่าอีหลีเลย ที่จริงแล้วปู่กับย่าลาวก็บ่ค่อยกินเท่าใดดอก แต่ว่าลาวอยากปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกินนั่นนะ ว่าลาวมีแนวกินแนวอยากจั่งซี้ ลาวก็สิโทรให้เฮาเข้ามาเอาเลยเด้ บ่ว่าสิเป็นปูเป็นปลาที่หว่านแหได้ คันได้หลายลาวก็สิโทรให้เข้ามาเอาเลย มีอิหยังแซ่บๆ ลาวก็อยากให้เฮาได้กินเนาะจ้า และเบิ่งแหน่ค่ะพี่น้องเอ๋ย ข้าวโพดมีแต่ผักงามๆเลย อันนี้ก็สิเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะจ้า เม็ดข้าวโพดที่ลาวเอามาปลูกก็สิเป็นเม็ดข้าวโพดที่ข้อยซื้อมานั่นแหละจ้า ลาวว่าลาวสิปลูกข้าวโพดน่ะอยู่ในไฮ่มันเนาะ ข้อยก็เลยซื้อมาให้ลาวถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งก็สิอยู่ประมาณ 200 กว่าบาทนี่แหละจ้า ก็สิถุงกลางๆเนาะ บ่ใหญ่บ่น้อยปานใด ลาวก็เอาไปปลูกอยู่ไฮ่เนาะ พอดีว่าเม็ดข้าวโพดมันเหลือนั่นแหม ลาวก็เลยเอามาปลูกอยู่ในสวนต่อเลย ลาวก็เอาไปขะแยงล้อมของลาวบักอย่างดีพุ้นเด้ บ่ให้หมาให้ไก่เข้ามาย่ำของลาวเนาะ พอแต่หักข้าวโพดได้เต็มกะต่าแล้ว เดี๋ยวเฮาสิมาปอกให้เบิ่งเนาะว่าเม็ดมันสิงามปานใด นี่เลยจ้า ข้าวโพดที่ย่าข้อยลาวปลูก ฝักใหญ่แล้วก็เต็มเม็ดดีขนาดเลย เอาไปต้มคือสิแซ่บดีคักพี่น้องเอ๋ย พอแต่หักข้าวโพดแล้วเนาะ เวลาก็ประมาณบ่าย 2 พอดีนี่แหละ รถไถเพิ่นก็ได้ออกมาพอดีเนาะ เพิ่นก็ฮ้องว่าสิไปถ่าอยู่ป่ามันเด้อ ถ้าตามไปเด้อว่าซั่น ข้อยกับย่าก็สิไปสวนมันอีกรอบเนาะจ้า ไปเก็บหัวมันยามเขาไถมันขึ้น พอแต่มาฮอดสวนมันเนาะ ไถมันได้บ่พอฮอดคูแหม ฝนก็เริ่มย้อยมาปอแปะปอแปะแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ย พอคนขับรถไถน่ะลาวก็ยังไถให้ต่ออยู่เนาะจ้า ทีนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาแฮงแล้ว เรื่อยๆ เนาะ ถ้าสิเซาให้ฝนเซาตกก็ย้านบ่แล้วเนาะ ก็เลยพากันลุยจนว่าแล้วแหมค่ะพี่น้องเอ๋ย พากันเปียกแล้วก็เกือกขี้ดินอีหมอลอมพองพอกเบิ่งว่าซั่นแหมค่ะพี่น้อง ตอนที่พากันเก็บหัวมันน่ะก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าฝนมันตกบ่อย่างแฮงแหม มันตั้งกล้องบ่ได้ ก็สิจ้างคนงานอยู่สองคนเนาะจ้า แล้วก็อาคนหนึ่ง แล้วก็ข้อย แล้วก็ย่า ส่วนปู่ลาวก็มาเฮ็ดนำบ่ได้เนาะจ้า เพราะว่าลาวบ่สบาย ก็เลยต้องจ้างเขามาเฮ็ดซอยเนาะจ้า พอแต่กลับมาฮอดเฮือนเนาะ ฝนก็เซาตกค่ะพี่น้องเอ๋ย มันก็มักตกแต่ยามที่เขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแท้ใดล่ะเนาะ ฝนนี่ก็ได้ แต่เฮากลับมาฮอดเฮือนเฮาก็บ่รีรอเนาะจ้า เฮาก็อาบน้ำสระผมเลย พอแต่เฮาอาบน้ำแต่งโตเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะมาหาดังฟืนดังไฟต้มข้าวโพดเนาะจ้า พอแต่ดังไฟแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะมาปอกข้าวโพดใส่หม้อเลย เฮาก็จะบ่ปอกเปลือกมันออกเบิดเนาะจ้า เฮาสิต้มเทิงเปลือกเลย จะลอกแต่เปลือกทางนอกมันออกก็พอ ส่วนฝักใดที่มันมีหนอน ฝักที่มันบ่สมบูรณ์ เฮาก็จั่งสิปอกเปลือกมันออกเบิดเลยเนาะจ้า ถ้าต้มข้าวโพดเทิงเปลือกน่ะ ข้อยว่ามันสิมีรสชาติหวานกว่ากันเด้ อันนี้ก็เป็นความคิดของข้อยเนาะ หรือว่าผู้ใดสิปอกเปลือกออกให้เบิดแล้วก็เอาไปต้มก็ได้คือกันเนาะจ้า แล้วแต่มัก ข้าวโพดที่เฮาเอามาก็เต็มหม้อปูลูเลยค่ะพี่น้องเอ๋ย แต่เฮาเอาข้าวโพดใส่หม้อแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะเอาน้ำมาใส่เลย ก็จะเอาน้ำใส่แต่พอท่วมเนาะจ้า บัดทีนี้เฮาก็จะไปตั้งไฟเลยจ้า ก็จะปิดฝาหม้อนำเนาะจ้า ข้าวโพดของเฮาสิได้สุกเร็วๆ แต่เอาฝาหม้อไปปิดแล้วก็คิดได้เนาะว่าลืมใส่เกลือแหมค่ะพี่น้องเอ๋ย เวลาต้มข้าวโพดก็อย่าลืมใส่เกลือเด้อจ้าทุกคน เดี๋ยวข้าวโพดของเฮามันสิจาง พอแต่เฮาต้มข้าวโพดไปประมาณ 20 ถึง 30 นาทีนี่แหละ ข้าวโพดที่เฮาต้มก็น่าสิสุกแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาสิพามาเปิดเบิ่ง วิธีการต้มก็สิต้มแบบบ้านๆ นี่แหละจ้า สีสันของข้าวโพดก็น่าสิสุกแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวข้อยสิตักออกมาปอกเบิ่งเม็ดให้เบิ่งเนาะว่าเม็ดมันสิเต็มดีบ่ ข้าวโพดนี่ก็ฝักงามขนาดเลยค่ะพี่น้องเอ๋ย เอาใส่กระแจงรถมาเฮือนเนาะ ผู้ใดก็แต่ถามซื้อ ข้าวโพดหักสดๆ ใหม่ๆ ผู้ใดก็แต่อยากกินแล้วเนาะ นี่เลยจ้า ข้าวโพดของเฮาเม็ดงามขนาดเลย